คุณผู้ชมติดตามสถานการณ์น้ำกันบ้างค่ะ ตอนนี้รายงานมานะคะว่า 44 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม แต่ว่าบางส่วนก็คลี่คลายไปบ้างแล้วนะคะ มีข่าวดีสำหรับใครที่เป็นพื้นที่รับน้ำได้รับผลกระทบนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.เคาะมาแล้วนะคะ ว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้ครัวเรือนละ
ครับ
3,000 บาทด้วยกัน แล้วก็จะช่วยดูขยายเวลาชำระหนี้ให้พร้อมกับหนุนเรื่องปัจจัยการผลิตด้วย
ใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาตอนนี้ก็เดือดร้อนหนักจริงๆนะครับหลายพื้นที่ยังคงได้รับผลกระทบมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับก็เปิดเผยหลังการประชุมครม.นะครับบอกว่าที่ประชุมครม.ครับได้อนุมัติเงินชดเชยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมครัวเรือนละ
ค่ะ
3,000 บาทจากก่อนหน้านี้นะครับก็มีเพียงเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทนะครับส่วนพื้นที่ที่จะต้องเสียสละเป็นพื้นที่รับน้ำนั้นนายกบอกว่าก็ต้องไปศึกษาข้อมูลกันอีกครั้งนะครับเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือต่างๆเพราะว่าถ้าหากให้ใครมากหรือน้อยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ครับ
เอาละเสียสละคือเสียสละขอบคุณชมเชย นะหลายพื้นที่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยอมรับรัฐบาลก็หามาตรการช่วยเหลือไปอันนี้ต้องขอบคุณ แต่ผมถามว่า ถ้าไม่ทำเหรอท่วมทั้งหมด ทำไงใครแก้ปัญหาให้ผมอ่ะ ในเมื่อน้ำมันลงไปข้างบนก็ลงมาน้ำข้างๆก็เต็มไปหมด แล้วไม่ลงทะเลจะลงไปไหนน้ำอ่ะ ตอบอย่างนี้อธิบายเขาแบบนี้ แม้ก็ไม่เข้าใจหาว่ารัฐบาลเอาไงล่ะถ้างั้นรัฐบาลก็เอาได้รายละหมื่นเอาไป 20,000 30,000แล้วเงินที่ไหนอ่ะ สอนคนเรียนรู้แบบนี้สิ ระบบน้ำว่าไงระบบการเพาะปลูกเก็บเกี่ยวเป็นยังไงเครื่องจักรเครื่องมือเป็นยังไงเทคโนโลยียังไงแล้วตลาดข้าวเป็นยังไง ข้าวมากข้าวน้อยมีผลอะไรนี่ ถ้ารู้แบบนี้พวกเราก็ต้องคิดแบบนี้สื่ออะนะ
ครับคือมาตรการช่วยเหลือรอบใหม่นี้มี3มาตรการด้วยกันนะครับมาตรการแรกก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเป็นเงินเยียวยาครอบครัวละ 3,000 บาทใช้งบประมาณรวมกันนะครับ 1,953 ล้านบาทก็คือมีเงื่อนไขนะครับว่าต้องเป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตามประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินก็กำหนดวันมานะครับตั้งแต่ 18 พฤษภาคม 2559 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ปีหน้า 2560 นะครับแล้วก็ต้องเป็นกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนประกอบธุรกิจการเกษตรในช่วงที่ผ่านมาขึ้นทะเบียนก่อนเกิดภัยพิบัติรวมถึงต้องได้รับการรับรองนะครับจากคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าชุมชนด้วยซึ่งถ้าดูกันนะครับตามข้อมูลนะครับที่เก็บกันมานะครับ 18 พฤษภาคมถึง 6 ตุลาคมนี้นะครับก็พบว่ามีหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับ 5,427 หมู่บ้านทั่วประเทศไทยและหลังจากวันที่ 6 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับหากเกิดภัยพิบัติขึ้นก็ยังสามารถที่จะของบประมาณเพิ่มเติมได้นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการอื่นๆออกมาที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ อย่างเช่นการขยายเวลาชำระหนี้ให้กับเกษตรกร 6 เดือน รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ค่ะ งบประมาณ 300 ล้านบาท ส่วนกองทุนพัฒนาสหกรณ์ก็จะให้เงินกู้ปลอดดอกเบี้ย มอบให้สหกรณ์แล้วก็นำไปปล่อยกู้ให้กับสมาชิกต่อแบบปลอดดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 1 ปี รายละ 5,000 บาท วงเงิน 100 ล้านบาทค่ะ แล้วก็กำหนดมาตรการฟื้นฟูอาชีพ สนับสนุนปัจจัยการผลิต ให้องค์ความรู้ให้เกษตรกรสามารถปรับตัวได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมไม่ต่ำกว่า 30,000 ราย พื้นที่การเกษตรเสียหายรวมกันประมาณ 1,200,000 ไร่นะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำค่ะรองอธิบดีกรมชลประทานคุณณรงค์ลีลานนท์เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำเหนือลุ่มน้ำปิงวังยมน่านเริ่มลดลงอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยกเว้นแม่น้ำยมตอนล่างค่ะยังเห็นท่วมบริเวณทุ่งบางระกำมากกว่า 60,000 ไร่อยู่ระหว่างประเมินความเสียหายส่วนน้ำที่อำเภอเมืองนครสวรรค์กับแม่น้ำสแกกรังเริ่มลดลงค่ะน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาก็ลดลงแล้วชั่วโมงละ1เซนติเมตรเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะบอกว่าจะยังคงระบายน้ำเอาไว้อีกในเกณฑ์ 65 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเตรียมรองรับน้ำฝนซึ่งจะตกหนักในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 ตุลาคมนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเพิ่มก็จะปรับลดการระบายน้ำลดผลกระทบกับประชาชนที่อยู่ริมฝั่งใน 4 จังหวัดทั้งชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองและอยุธยาค่ะ
ในช่วงพีคสุดเนี่ยที่เรามองมันก็ผ่านไปแล้ววันที่10นะฮะอาทิตย์นะช่วงที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยนะครับ แล้วก็แนวโน้มณวันนี้เนี่ย ปริมาณน้ำหน้าเขื่อนก็ลดลงแล้วนะก็อยากจะยืนยันว่า ปริมาณน้ำดังกล่าวเนี่ยที่ผ่านบางไทรลงไปสู่ผ่าน จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาแต่ประการใดในช่วง 14-15 เนี่ยตกไม่มากนักนะครับกรมชลประทานก็จะลดการระบายเขื่อน น้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาลงนะครับ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดจาก ในบริเวณสองข้างตลิ่ง ของริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ค่ะก็รองอธิบดีกรมชลประทานบอกนะคะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาน้ำท่วมแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะเป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำแล้วก็อยู่นอกคันกั้นน้ำนะคะหลังจากนี้คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งอาจจะสัก15
ครับ
วันช้าสุดอาจจะเป็นหลักเดือนนะคะแต่ว่าคงไม่นานเกินนี้กว่าที่น้ำจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ครับก็มองว่าไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้นะครับสถานการณ์ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ไปตรวจสอบระดับน้ำในหลายจุดเองก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับ
ค่ะ